สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะ
เออมาอีกนะนะน้อยรอบที่สามแล้วนะอืมลูกหลานมาหลายเนาะเนาะ
โอ้ยสวรรค์ปู่ทั่วประเทศตัวปู่
เออนี่มนต์ปู่ตาปู่คือพอขาวปู่พุ่มปู่ปู่ก็คือเจ้าทั้งเจ้าบ่อยเจ้าครบวันนี้ได้ยินข่าวแว่วๆเออ ไปคืนเงินให้พ่อไปอีนักขายเหียง
แล้วจ้ะ
เออ ได้โชคได้ราบได้โชคได้หมายกันทั่วอันนี้ลูกชายบ่น่ะ
คารวะจ้ะปู่ ค่ะปู่
ไปเท่าลูกชายมาขึ้นรอแต่ฮะพ่อมาขึ้นเด็ก ลูกชายช่างเฉยบ่น่ะน่ะ
ครับปู่
เออชื่อนายอะไรลูก นายนาย
อลันอลันครับ
นายอรันบอกอืมอรัญญะบอกลูก
ครับ
เออนายอรันเออมากราบคารวะอีพอโอ้ยชิบปีรำข้าวปีรำกับบ่ได้เข้ามาดอกอีพอขั้นบ่ได้โชคได้ราบได้โชคได้หมานอีแม่ใช่แม่พอว่าค่ะ ไปคืนเงินรถกระรือให้แม่คู่ได้ว่าฉันว่าเนาะ
ครับปู่
เออไปคืนเงินมันก็ได้เงินก็ยังเพราะไปคืนเงินเนาะเนาะ
ครับปู่
เขาละให้หรือเนาะลูกเนาะ
ครับ
เออเอาถามว่า ผมจะมือโชคราบไหมมือถึงจะเอาเงินมาให้แม่คู่นั่นแหละนี่คือได้โชค
สาธุสาธุปู่
เออจะได้โชคได้ราบได้โชคได้หมานนะลูกเด้อถามว่ากิจการงานดีมากเนาะลูกเนาะ อายุได้ไปเป็นไม่เป็นไรอืมเป็นเด็กดีของพ่อแม่นะลูกนะโอ้ช่างเสือมาช่างได้ลูกรอกระดอกกระดู
<laughs>
แม่ก็คือผู้หายเนาะโยมเนาะ
ครับ
เออนั่งดังแม่งพอมันคือไรโอ้
ย้อนย้อนกึบดูได้ปู่ค่อยรอ
มาช่างเป็นเด้
สร้างเคยบ่ค่อยกึบแม่ปู่
อ เออพ่อก็คือไรแม่ก็คือเรือลูกออกมามาขาวปั่นหยวกใช่ป่ะ ลูกทอดบ่
<laughs>
เออ มาปวดมาเกิดเนาะลูกเนาะนี่แหละบุญไผ่บุญมันยืมแข่งกันมามือใดก็ยืมเด้อ
ครับ ครับปู่
คนเฮาบุญบารมีแตกต่างเนาะลูกเนาะเออทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วกิจการงานเขาก็ดีอยู่นี่แหละ เออพอเพิ่งอ้าววันนี้ข้าวฝอยเนาะยืมจากเป้าหลายมาลูกมา
ปาดมาสวนน้ำปูแต่ปู่ปา
ป้า ทั่ว ไปทั่วไปคืน
ด
ดีใจนำปู่เนาะ
เงินให้พ่อมาได้หลายค่ะยืม
ล้านแตกที่ปู่นี่
อุ้มมาลูกมาลูกมาลูกว้ายมาขาดมาเนี่ย งวยกับพ่อกล่องอีกแล้วลูกเด้อ จอกตัวไหนหูจักบ่คือ
ตัวไหนครับปู่
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดสาธุสาธุเด้อครับเด้อ
สิบเจ็ดเหมาเลยลูกเหมาเลยมือกี่ใบเหมามาหมดเลยนะลูกนะสิบเจ็ด เป๊ะตัวเดียวเลย
ครับสาธุสาธุปู่
เออทางเดี๋ยวเห็นว่าเรื่องพอฉันจองหวัดได้เรื่อง
ครับปู่
อืมถึงจะว่าพอหนักเกลียดได้เรื่องเลย
ว่าน่าเกลียดครับปู่ว่า
เรื่องนั้นก็แค่ทำมันครึ่งมันคลองแต่เรื่อง
ว่าจาปู่ศักดิ์สิทธิ์ครับ
เออจะจัดงานวันที่เก้าเราต้องมีทุนใช่ไหม
ครับปู่
ถ้าเราไม่มีทุนเราจะทำได้ยังไง
ครับ
เนาะโอ้ยมันก็คือได้พูดเด้อหอปูชื่อพระเขาเรียกคือเก้าเก้าเปิดถึงมาฉลอง วันเกิดปูชื่อพระขาวถึงมาให้เฮ็ดกระจอกงอกง่อยได้จังไหนเรื่อง
ครับปู่
เออวันครูบาอาจารย์ตัวนั้น เออบอกลามาหาพอพอเถิดตื้อไปหวันเมื่อคู่ให้หน่อยมันมาลูกเดี๋ยวเดี๋ยวพอจัดขายขายนะ เมื่อคู่ว่าให้น้อยหน่อยเดี๋ยวพอให้ได้ หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าพ่อให้พิเศษ
โอ้ สาธุสาธุ
มันคู่ให้หน่อยเนาะ
โอ้ ครับ
เอามาชมพ่ออีกแล้วลูกแล้วพ่อปล่อยใจแล้ว
ครับ
มาคัด
เมื่อรุ่นงวดรุ่นลั่นลั่นปฏิว่าไม่อาจลั่นที่ไปอีกเด้อ
มันเนี่ย พ่อให้ของต่อเลยอืมเนาะมาคู่ให้หน่อยพ่อให้หลาย
ครับ ครับสาธุสาธุปู่
ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับปู่ตาแค่อย่าง
ครับปู่ตา
ถ้าปวดพ่อเดิมพ่อถ้าปวดพ่อ
ปู่ตาใจดีครับใจดีทั้งว่าจาศักดิ์สิทธิ์พร้อมครับปู่
แม่เงี้ยม
ครับ
แต่คือไม่ยิบไม่หยอกไม่ยังนั่นบ่อึดบ่อยาก ไม่เคยอะไรเว้ยแม่ว่าเงี้ยม
ครับปู่
ไม่จะบ่แข่งคือคือกองเงิน อยากจะหมดก่อคือคือกระถึง
ครับ
นี่แหละคนเฮาถ้าพูดจริงทำจริงสร้างจริงทุกสิ่งทุกอย่างก็จะสำเร็จ คือจะมาพูดตั้งจิตอธิษฐานว่าจะสร้างว่าจะเฮ็ด เออรวบรวมปัจจุปัจจัยมันไม่พอแต่ทีนี้ขอเบิกบุญอืมมาขังมหาเจดีย์ใหญ่ด้วยบารมีองค์ปู่ใหญ่ของเรา องค์ปู่ใหญ่ของเราคือองค์ปู่ชื่อพระเขาเลยที่เก้า เก้าแปด เก้าเก้าแปดจำไว้ก็ลืม
ครับปู่
ขั้นจำไว้ได้เขียนใส่หน้าผากไว้ก็ลืมเด้อ
ครับปู่
เออจะได้จดจะได้จำว่าหอปู่ชื่อพระเขาเลขที่เก้าเก้าแปด ทำได้ไหมอืมข้างได้ไหมเออในเมื่อองค์ปู่มาแล้วเออลูกร้าน ถ้าเป็นขายบุญขององค์พ่อก็ต้องได้มาฮึกมาขางมากราบคารวะเด้อเด้อ
ครับปู่
เออนั่นแหละเอาทั้งนี้เรื่องแล้วว่าโดนัแขกมันเยอะอืม
คร บสาธุสาหลายปู่ตะสวรรค์นี่ปู่
อืมชะออนละ
เมืองเลื่อยเมืองเลื่อยก็มีชัยภูมิก็มา
เออ พ่อแม่เมื่อเราลูกหลานพอว่าท่านมาแม่ท่านเคิงเมื่อ
ครับ คันได้เครื่องอยู่ดิปู่
งางมืออื่นก็คืออันงะก็คือคือไปกรมหลวงบ่มืออื่น
ครับปู่
เอาทูบไปจุดบ่
เอาอยู่ครับปู่
พ่อบ่ให้จุด ไม่ต้องจุด
ครับปู่
เพราะว่าไม่จุดก็ได้
ครับปู่
เนาะ เพราะว่าเนี่ยบักราพ่อเนี่ยมันคือแบบไม่พ่ออยู่นั่นแหละ คลิปเกตจะรู้เรื่อง
โอ้ สาธุสาธุปู่
นั่นพ่อช่างต้องง่วนจะยืม
ครับปู่ครับ
เนาะโอเคเอาแค่นี้เนาะลูกเนาะจบข่าว
ครับสาธุสาธุปู่
อ้าวให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้ฮือแล้วก็รวยๆเจริญเจริญลูก
สาธุสาธุ
เรื่องแหล่งธรรมะ อารยธรรมห้าพันปี ธานีผามีทิพย์ ธรรมชาติเนรมิตทะเลบัวแดง แรงศรัทธาศรีสุโธ พระภุมมาคำชะโน คอยอายคืนมาสิออกพรรษาแล้วนะคนดีไปไสคือมิตรสีลีอุดรธานีเคยมีความหมาย กลับมาบ้านเฮามาเบิ่งดอกจานบานอยู่หมองเก่าประเพณีอีสานบ่เศร้ากลับมาบ้านเฮาพาเที่ยวอุดร อุดรธานีบุญประจำปีวัฒนธรรมไทย พวกลูกหลานได้มากราบไหว้ได้รำถวายปู่ย่าคำลือกรมหลวงพระจักรเรื่องนักบวงสรวงทุกปีเมืองอุดรของเรานี้งานประจำปีขึ้นปีเมือง ข้าวหาแรงแดนอีสานที่เมืองอุดร มาแล้วเป็นตาอ่อนซ้อนของดีมากมายอยากให้อายมาดูแดนพามีจิตงานเทศกาลของล้นอาดูจะพาไปกราบองค์ปู่ศรีคำชะโนดของดีอุดร ขอพรปู่ศรีสุโธยาสุขุมาขออ้อนไหว้องค์ปู่ตาให้รักษาลูกหลานบ้านเฮา กลับมาเถอะเจ้ามาเบิ่งดอกจานบ้านอยู่บ้านเฮาเมืองอุดรบ่เคยเศร้า พระเจ้า ไอ้เอ้ยเป็นตาอ่อนซ้อนเก่าโบราณสืบกันมา เป็นมรดกที่บ้านเชียงมีไผเก่าเก่าประเพณีอีสานบ้านเฮาอนุรักษ์ของเก่าอยู่ที่บ้านแพงงานบุญบั้งไฟไอ้จำได้ไหมบั้งไฟบ้านเฮาบั้งไฟล้านบ้านหาดบ้านเฮาไปแห่กับเขานั้นพากันมวนแห่บุญบั้งไฟ ไหลไปนั้นเป็นขบวนอุดรธานีพากันมวนเรื่องบุญบั้งไฟงานประจำ โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ มาละเด้อละลูกเคยมาแล้ว เสียงเจ้าเจ้าแม่นเสียงผู้ใด บังไฟใหญ่ถวยพายาแสง บังไฟแสนขอฝนขอฟ้า ให้ตกลงมาตามฤดูกาล ให้ลูกหลานนั้นพากันม่วนซื่น แฟนเพื่อนบ่เป็นแฟนของเขา เบิ่งแฟนเขาคือไม่ใหญ่อาจลา ปาดพ่อปาดแม่นแฟนผู้ใด คือนักไอฮักไอผาแดง หาแห้งๆกับบ่ได้อยู่สอง กะหอกดอนตามนางไอคำ คือได้ทำกันมาชาติก่อน ได้ฮักทอนฮักน้องฮักอาย เป็นจังใดกะสินำไป ชาติบ่ถึงบ่ได้น้องเป็นแฟน หาแห่นบ่ได้ให้เฮาห่วง นางไอคำฮักอายผาแดง เด็กแห้งกะแม่นกะหอกดอน งานประจำปีอุดรธานีอยู่ที่กรมหลวงทุกปีมีงานบวงสรวงอยู่ที่กรมหลวงอุดรธานี ถ้าไม่มีดินแดนเนรมิตผู้คนทั้งปวงเชิญมากราบองค์หลวงมารำบวงสรวงที่เมืองอุดร มา